วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ เรียกกันว่าหน้าบ้านหวานฉ่ำครับ ยิ้มหวานกันเต็มๆนะครับสเต็ปของเหลาร้อยหลาครับ เข้ากันแบบเต็มๆนะครับ ไม่มีหารไม่มีได้ครึ่งนะครับ ได้เต็มทั้งหมด 3 คู่นะครับ คู่แรกเหลาร้อยหลาครับให้รองที่บียาร์เรอัลนะครับบุกไปเยือนเซบีย่าครับรองที่ราคาปปหรือราคาเสมอนะครับ คู่นี้ก็เป็นทางด้านของบียาร์เรอัลครับเฉือนเอาชนะไปได้2-1นะครับ คู่2ครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับแรงเหลือเกินนะครับฤดูกาลนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับถล่มมงปิเย่ไปถึง6-0คู่นี้ให้ต่อที่ลูกครึ่งควบ2นะครับหรือ2ลูกนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับบุกไปเยือนฟาเลนเซ่ครับอย่างที่ได้เรียนไว้ครับท่วมแน่นอนนะครับก็เป็นทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ชนะไปถึง5-0นะครับมุมกินสูงก็ได้ทั้งหมด3คู่ด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับพรีเมียร์ลีกทั้งหมด7คู่นะครับอัดกันมาแบบเต็มๆครับคู่แรกไปกันที่ 6:30 ครับไบรตันเจอกับทางด้านของแมนยู คู่แรกก็สนุกแล้วนะครับคู่2แมนซิตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของน้องใหม่อย่างอิปสวิชทาวน์นะครับ คู่3สเปอร์กับเอเวอร์ตันครับคู่4เป็นทางด้านของฟูแล่มเจอเลสเตอร์ครับแล้วก็คู่5คริสตัลพาเลซครับเจอเวสต์แฮมครับ3 ทุ่มอีก1คู่นะครับซอมตันเจอกับทางด้านของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับแล้วก็คู่ดึกครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับลอนดอนดาร์บี้ 5 ทุ่มครึ่งแอสตันวิลล่าเจอกับทางด้านของอาร์เซนอลครับทั้งหมด7คู่ค่ำคืนนี้ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่
@100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับไบรตันครับน้องนางนวลวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด10นัดหลังเนี่ยไบรตันชนะไป4ครับแมนยูชนะไป5เสมอกัน1นัดเท่านั้นเองนะครับ ผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาที่เจอกันนะครับแมนยูบุกไปเยือนไบรตันเนี่ยชนะได้ 2-0 นัดล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของไบรตันบุกไปเยือนชนะได้ 3-1 ผลงานในบ้านของไบรตันกับแมนยูเนี่ย3นัดหลังนะครับ ชนะ2นัดเลยนะครับแพ้ไป1นัดก็คือนัดล่าสุดเท่านั้นเองก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะแมนยูได้ 1-0 แล้วก็ 4-0 เลยนะครับสำหรับทางด้านของไบรตันฤดูกาล2ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับไปดูผลงานกันบ้างครับไบรตันนะครับนัดแรกของฤดูกาลเนี่ยเอาชนะเอเวอร์ตันไป3-0นะครับในการไปเยือนนะครับฟอร์มดีเหลือเกินนะครับอุ่นเครื่องนี้ชนะรวดนะครับ ชนะบียาร์เรอัลชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครับชนะโตเกียวเวอร์ดี้ชนะทางด้านของคาชิมะอัตเลอร์นะครับ ก็ถือว่าดูดีทีเดียวนะครับเกมรุกนะครับยิงได้ทุกนัดเลยนัดหน้าทางด้านของไบรตันเจอคาวสเลทาวนะครับในลีกคัพทางด้านของพรีเมียร์ลีกเนี่ยไบรตันนัดต่อไปไปเยือนอาร์เซนอลนะครับทางด้านของแมนยูบ้างนะครับผลงาน นัดเปิดฤดูกาลเนี่ยเอาชนะฟูแล่มไป1-0นะครับแค่เฉือนเท่านั้นเองในคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ย ก็แพ้จุดโทษให้กับแมนซิตี้ไปนะครับเสมอกันในเวลา1-1อุ่นเครื่องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับสำหรับทางด้านของแมนยู ไปดูตัวผู้เล่นกันต่อครับ11ตัวผู้เล่นวันนี้ครับไบรตันมาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับ หลัง 4 ตัวนะครับเลวิสดังจับคู่กับทางด้านของ พาวเฮกซ์นะครับแล้วก็มี เวลแมนทางด้านขวานะครับทางด้านซ้ายเป็น แจ็คฮิชเชลวูดนะครับคู่กลาง เป็นทางด้านของไวเฟอร์นะครับยืนคู่กับเจมส์มิลเนอร์นะครับเกมรุกเนี่ยขนมา4ตัวครับมิตุมะครับเจ้าเปโดนะครับ ทางด้านของมินท่ารวมถึงหน้าเป้าอย่างเวลเบกที่นัดที่ผ่านมาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาในรูปแบบ 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นโอนาน่าเหมือนเดิมนะครับคู่กลางวันนี้ก็ต้องมาดูครับว่าเดลิกจะได้ลงสนามหรือไม่นะครับแต่จัดตัวมาเนี่ยเป็นแฮร์รี่แม็กควายนะครับยืนคู่กับเลาตาโลลิซาโดมาติเนสนะครับทางด้านขวามัชลาอุยนะครับวันนี้จะประกบกับมิตุมะอยู่หรือไม่ครับทางด้านซ้ายเป็นดันโล คู่กลางโคบี้ไมนูยืนคู่กับคาซิมิโร่นะครับเกมรุกมีทางด้านของอามัดนะครับอยู่ทางด้านขวาทางด้านซ้ายเป็นแรชฟอร์ด โบโนบัญชาการเกมในแดนกลางครับแล้วก็หน้าเป้าอย่างเซ็กซี่นะครับสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในวันนี้นะครับ คู่นี้ครับราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของไบรตันนะครับเปิดต่อเสมอน้ำ-10 ราคารองปปเนี่ยให้น้ำล้นนะครับแมนยูน้ำบวก10สกอร์สูง3เม็ดเต็มน้ำเต็มครับ2ลูกครึ่งควบ3ให้น้ำบวก10เท่านั้นแฮนดิแคปชี้ไปทางด้านของสกอร์สูงมากกว่านะครับ คู่นี้เนี่ยมันแน่นอนนะครับผัดกันลุกผัดกันรับนะครับโต้กลับกันเนี่ยมีถึงสุดประตูแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ ทางด้านของแมนยูเนี่ยอาจจะต้องระวังหลังให้เยอะนะครับไบรตันสวนกลับเนี่ยน่ากลัวนะครับ คู่นี้ก็ยังมองว่าสูสีนะครับออกได้3หน้าครับแต่เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่ารองกินหูกับแมนยูน้ำบวก10สวยๆก็ยัง น่าลงทุนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับราคาปปครับไปตอนที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแชมป์เก่าวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของน้องใหม่อย่างอิปสวิชทาวน์นะครับคู่นี้เพิ่งเจอกันมาครั้งเดียวเองนะครับวนเจอกันปี 2002 นู่นเลยใน FA คัพนะครับแมนซิตี้ชนะอิปสวิชไป4-1ในบ้านของอิปสวิชทาวน์นะครับผลงานของแมนซิตี้นะครับนัดล่าสุด เปิดฤดูกาลเนี่ยเอาชนะเชลซีไป 2-0 นะครับในคอมมูนิตี้ชิลด์ก็คว้าแชมป์มาได้ในการดวลจุดโทษเอาชนะแมนยูมา 6-7 นะครับในเวลาเสมอกัน1-1 ผลงานอุ่นเครื่องก็ถือว่า 2 นัดล่าสุดดูดีนะครับเสมอบาร์ซ่าในเวลาชนะเชลซี 4-2 นะครับ ทางด้านของอิปสวิชทาวน์บ้างนะครับ ผลงานในพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยแพ้ให้กับลิเวอร์พูลครับ 0-2 นะครับนัดนี้มาเจอของแข็งอีกนะครับโอ้โหเรียกว่าเปิดฤดูกาลของอิปสวิชทาวน์กับพรีเมียร์ลีกเนี่ย เจองานหนัก 2 แมตช์เลยนะครับ ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องเนี่ยชนะนีสชนะฮอฟเฟนไฮม์นะครับโอ้โหก็ถือว่าทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับทีมน้องใหม่ อย่างอิปสวิชทาวน์นะครับไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงกันต่อครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยมาในรูปแบบ 3-2-4-1 ครับแปลกหูแปลกตามากทีเดียวนะครับในวันนี้นะครับ ได้ทางด้านของโควาซิชกับลิโกเรวิสครับยืนคู่ในแดนกลางนะครับแล้วก็ขนเกมรุกกันมาถึง 5 ตัวนะครับเควินเดอบรอยฟิลโฟเดนจับคู่กันอยู่ ใน หน้าต่ำเลยนะครับโดกูทางด้านซ้ายเบอร์นาร์โดซินวาทางด้านขวาเออร์ลิงฮาแลนด์หน้าเป้าเช่นเคยนะครับ กองหลังกวาดิโอดีอาร์ตอาคานจี้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ทางด้านของอิปสวิชทาวน์ครับมาในรูปแบบ 3-4-2-1 นะครับ อัดกลางเข้าสู้นะครับแล้วก็ใช้ฟูลแบ็กยืนดีๆเนี่ยก็จะเป็น 5-2-2-1 นะครับ แล้วก็ดึงตัวลงมาช่วยอีก เรียกกันได้ว่าเกมรับเนี่ย มีถึง 7 ตัวนะครับที่เหลือทิ้งไว้เกมรุก 3 ตัวเท่านั้นเองครับมารับเต็มระบบครับสำหรับทางด้านของอิปสวิชทาวน์นะครับ ตัวผู้เล่นที่เจ็บก็เพียบเลยนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับเปิดต่อมา2ลูกครึ่งควบ3เลยนะครับ2ลูกครึ่งให้น้ำขาวเท่านั้นเอง2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยให้น้ำเต็มนะครับสกอร์สูง3ลูกครึ่งควบ4คู่นี้ก็แฮนดิแคปรวมถึงสูงต่ำเนี่ย ค่อนข้างที่จะล้อกันพอสมควรนะครับ ก็ยังมองว่าทางด้านของแมนซิตี้ครับ3แต้มต้องมีแน่ครับอยู่ที่อิปสวิชทาวน์จะต้านทานความแข็งแกร่งของแมนซิตี้ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ2ลูกครึ่งครับมีลุ้นมากกว่านะครับ2ลูกมีแน่ลุ้นกันที่เม็ด3อาจจะอยู่ที่ประมาณ 70-30% นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่แมนซิตี้ครับราคา2ลูกครึ่งน้ำขาวๆครับไปกันที่ลอนดอนกันบ้างนะครับ เป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเอเวอร์ตันนะครับ คู่นี้เนี่ยเจอกันมา10นัดหลังครับเป็นสเปอร์ชนะได้4เสมอ5ครับเอเวอร์ตันชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดเสมอกันในบ้านเอเวอร์ตันนะครับก่อนหน้านั้นสเปอร์เปิดบ้านเฉือนชนะไป2-1นะครับสเปอร์ชนะเยอะสุดเนี่ยย้อนไปปี 2022 นะครับชนะเอเวอร์ตันได้ถึง5-0ครับ ผลงานของสเปอร์นะครับนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยไปเยือนเลสเตอร์เสมอ 1-1 นะครับนำก่อนด้วยครับมาโดนตามตีเสมอไปนะครับ ที่เหลือในอุ่นเครื่องทำฟอร์มไว้ค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ชนะวิสเซนโกเบชนะฮาร์ทถึง 5-1 นะครับ แต่มาแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับทั้ง 2 นัด ทางด้านของเอเวอร์ตันบ้างครับเปิดฤดูกาลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีใบแดงแบนไปด้วยนะครับ แพ้ให้กับไบรตันคาบ้านไป 0-3 ครับ อุ่นเครื่องมาเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้ให้กับทีมอย่างโคเวนทรีครับซอฟฟอร์ดซิตี้ เอเวอร์ตันก็แพ้ไปนะครับ ตัวผู้เล่นไม่ลงตัวตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็ปัญหาภายในทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของสเปอร์ครับเปิดต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำเกือบลบ10 0.88 ลูกครึ่งเนี่ยให้น้ำเต็มเลยนะครับแล้วก็เอเวอร์ตันอยู่ที่น้ำขาวแฮนดิแคปยังมองว่าทางด้านของสเปอร์อาจจะทำได้แค่เฉือนเอาชนะนะครับเลย ทิ้งติ่งหูมาข้างนึงนะครับสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับคู่นี้อาจจะมีสกอร์กันทั้ง2ฝั่งนะครับ เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าครับสเปอร์เล่นในบ้านแบบนี้นะครับ รวมถึงภาพรวมต่างๆเนี่ยความพร้อมก็ถือว่าดูดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้กัดฟันต่อครับให้ต่อที่สเปอร์นะครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับน้ำขาวครับยังอยู่ในลอนดอนกันอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของฟูแล่มครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้เจอกันมาครับสนุกสนานกันทีเดียวนะครับย้อนไปปี 2022-2023 นะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจอกัน 2 นัดฟูแล่มชนะไปกลับทั้ง 2 นัดเลยนะครับค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันพอสมควรนะครับสำหรับคู่นี้ช่วงหลังๆที่ผ่านมา นัดล่าสุดเล่นบ้านฟูแล่มครับฟูแล่มชนะไปถึง5-3ครับก่อนหน้านั้นฟูแล่มไปเยือนชนะได้ 1-0 นะครับ10 นัดเจอกันฟูแล่มชนะได้ถึง 5 นัดครับเสมอ 2 เลสเตอร์ชนะไป 3 นัดนะครับผลงานของฟูแล่มนะครับ นัดล่าสุดก็ถือว่าเล่นดีนะครับเจอกับแมนยูพลาดแพ้ไปแค่ 1-0 ครับจบไม่ลงครับไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของฟูแล่ม ในจังหวะสุดท้าย ช่วงในกรอบเขตโทษแล้วก็รอบกรอบเขตโทษเท่านั้นเองนะครับที่เหลือทำเกมรุกทำเกมอะไรเนี่ยก็ถือว่า ทำเกมได้ดีนะครับมาดูทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับ ผลงานนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยก็เสมอกับสเปอร์ไปนะครับไล่ตามตีเสมอได้จากเจมี่วาร์ดี้เลยครับ ก็ยังเป็นตำนานของสโมสรอยู่นะครับ เลสเตอร์ก็ยังมีแผนนะครับที่จะดึง นักเตะเอเชียนักเตะไทยนะครับเข้าร่วมทีมเพื่อให้เล่นพรีเมียร์ลีกกันได้นะครับคู่นี้ครับราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของฟูแล่มครับเปิดขาดทีเดียวนะครับครึ่งลูกน้ำขาวครึ่งควบลูกเนี่ยให้น้ำล้นไปแล้วนะครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งน้ำลบ10ฟูแล่มก็ถือว่าเล่นในบ้านดีทีเดียวนะครับเจอเลสเตอร์น้องใหม่แบบนี้นะครับน่าจะ มีโอกาสที่จะเก็บ 3 แต้มได้นะครับวันนี้ฟูแล่มไม่น่าแพ้นะครับแต่มุมเสมอก็ยังมีเยอะสูงมากกว่า 50% นะครับเพราะงั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าน่าจะจบเสมออีกหนึ่งคู่นะครับเพราะงั้นคู่นี้ให้รองที่เลสเตอร์ซิตี้ครับ ราคาครึ่งลูกหรือเอาหูแลกหนึ่งข้างที่ครึ่งครบลูกครับมาอีกหนึ่งคู่นะครับคริสตัล พาเลซครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้เจอกันมาล่าสุดในการอุ่นเครื่องไม่ไกลไม่ไกลนี่เองนะครับคริสตัล พาเลซเอาชนะเวสต์แฮมไปได้3-1นะครับ ก่อนหน้านั้นเจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนมากก็เป็นทางด้านของคริสตัล พาเลซนะครับชนะได้นะครับ10 นัดหลังเนี่ยคริสตัล พาเลซชนะไป5ครับเสมอ3เวสต์แฮมชนะไป2นัดนะครับผลงานของคริสตัล พาเลซครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในเปิดฤดูกาลเนี่ย แพ้แบบบุดหวิดจริงๆนะครับแพ้ไป2-1นะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องฟอร์มดีมากนะครับชนะเวสต์แฮมได้ 3-1 ชนะวูฟ 3-1 นะครับเสมอน็อง 1-1 นะครับ ทางด้านของเวสต์แฮมบ้างครับ นัดล่าสุดเล่นกับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเนี่ยแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป 2-1 นะครับอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แพ้คริสตัล พาเลซแพ้วูฟนะครับ ที่ชนะเนี่ยชนะนัดเดียวนะครับอุ่นเครื่องมา 5 นัดนะครับชนะดาเกนแนมเท่านั้นเองนะครับ 1-0 เสมอเฟเรนวารอสซี่ด้วยนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านของเวสต์แฮมในฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทก็สะดุดแล้วนะครับ คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นคริสตัล พาเลซเปิดต่อราคาปอปอนะครับน้ำขาวสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3น้ำลบ10ผู้แพ้เหมือนกันทั้งคู่นะครับมาเจอกันในวันนี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าในบ้านของคริสตัล พาเลซวันนี้ใส่เต็มแน่นอนนะครับเป็นนัดแรกในบ้านปีนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่คริสตัล พาเลซครับราคาปอปอน้ำขาวครับมาต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของซอมตันครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับ คู่นี้เจอกันมาฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเป็นน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับ 4-3 ในบ้านของฟอเรสต์ ในบ้านของซอมตันเนี่ยน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์บุกมาเยือนชนะได้1-0นะครับ ก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของปี 2011-2012 ในแชมเปี้ยนชิพนะครับซอมตันชนะได้ไปกลับเหมือนกันนะครับ ก็นานนมถมเถมาแล้วนะครับผลงานของเจ้าบ้านซัมตันนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนนิวคาสเซิลครับแพ้ไป 1-0 เท่านั้นเองนะครับ อุ่นเครื่องก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับเสมอเคตาเฟ่เสมอลาซิโอชนะมิลวอลนะครับแพ้ออกฟอร์ดชนะมองทางด้านของมงปิเย่ด้วยนะครับถึง 3-1 ชนะบอกโดถึง 3-2 นะครับซัมตัน เล่นในบ้านด้วยนะครับนักบุญวันนี้ครับ ต้องดูว่าคาถาจะแน่นหรือเปล่านะครับทางด้านของเจ้าป่าน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับนัดล่าสุด เสมอกับบอร์นมัธครับ1-1ครับอุ่นเครื่องเนี่ยชนะโอลิมปิกอสไป 3-4 นะครับเสมอบียาริลชนะเอลเช่นะครับทีมที่เลือกมาอุ่นเครื่องก็ถือว่าดูดีทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของซัมตันครับเปิดต่อเสมอน้ำขาวนะครับปอปอให้น้ำล้นก็สูง2ลูกครึ่งครับน้ำลบ10คู่นี้อาจจะนิ่งๆนะครับไม่ค่อยจะมีอะไรกันมากครับก็ยังมองว่าน่าจะจบเสมอครับซัมตันในบ้านไม่น่าจะแพ้แต่ก็ชนะยากเหมือนกันนะครับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ก็ถือว่ามีอาวุธคมๆเนี่ยเพียบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับราคาปอปอน้ำบวก10สวยๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าครับวันนี้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับทีมอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับ ผลงานเจอกันครับนัดล่าสุดเป็นแอสตันวิลล่าครับบุกไปเยือนอาร์เซนอลชนะได้ 2-0 นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะทางด้านของอาร์เซนอลไป 1-0 ก่อนฤดูกาลที่ผ่านมาครับ เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยชนะอาร์เซนอลได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับฝังแค้นไว้วันนี้อาร์เซนอลจะมาถอนแค้นได้หรือไม่นะครับผลงานเปิดสนามเปิดฤดูกาลแอสตันวิลล่าเก็บ3แต้มสำคัญมาได้จากเวสต์แฮมนะครับบุกไปเยือนชนะได้ 2-1 อุ่นเครื่องถึงแม้ว่าจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้ดอร์ทมุนด์นะครับแพ้ขับเมกาแพ้อาร์บีไลป์ซิกนะครับชนะบิลเบาได้ ก็ถือว่ามีขวัญและกำลังใจมาบ้างนะครับแต่ก็ยังยิงไม่ค่อยเยอะแต่พอเปิดฤดูกาลมาเนี่ย ชนะได้ถึง2ประตูนะครับชนะไป 2-1 นะครับทางด้านของอาร์เซนอลบ้างนะครับยังคงมาตรฐานตัวเองเหมือนเดิมนะครับ เปิดสนามเนี่ยเล่นในบ้านชนะวูฟไป 2-0 นะครับผลงานในการอุ่นเครื่องเนี่ยชนะลียงชนะเลเวอร์นะครับแพ้ลิเวอร์พูลชนะแมนยูนะครับอุ่นเครื่องนี้เจอทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ผลงานดีด้วยนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงของคู่นี้นะครับ ทางด้านของแอสตันวิลล่ามาในรูปแบบ 4-2-3-1 ครับหลัง 4 ตัวมีคอนซ่านะครับตอบเปาตอเลส ทางด้านของแดนกลางเทเลมองจับคู่กับโอนาน่านะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับเกมรุกมีทางด้านของโรเจอร์แม็กกินนะครับลีออนไบเล่หน้าเป้าเป็นโอลิวักกินนะครับ ก็ถือว่าอาจจะสู้กับทางด้านของอาร์เซนอลได้นะครับอาร์เซนอลมาในรูปแบบ 4-3-3 ครับตามถนัดเลยนะครับ นัดที่ผ่านมาเล่นดีเหลือเกินนะครับวันนี้ลุ้นทางด้านของคาราฟิโอลี่นะครับอาจจะได้ลงเป็นสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ถ้าแผนที่แจ้งขึ้นมานะครับ 4-3-3 ก็มีทางด้านของชาลีบาจับคู่กับทางด้านของกาเบรียลนะครับทางด้านขวาเบนไว้ทางด้านซ้ายซีเชนโก้นะครับ เกมในแดนกลางได้โทมัสปาเต้นะครับกลับมายืนเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับดีแคนไรโอเดกาดถือว่าแน่นปักเลยนะครับเกมรุกคายฮาแวตหน้าเป้าฟอร์ไนนะครับ บูคาโยซาก้าด้านขวาทางด้านซ้ายมาติเนลลี่นะครับ น่าสนใจทีเดียวสำหรับ 11ผู้เล่นของอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นอาร์เซนอลครับบุกมาเปิดที่ราคาครึ่งควบลูกน้ำเกือบเต็มครับครึ่งลูกให้น้ำบวก10เท่านั้นนะครับสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับน้ำลบ10นะครับ แฮนดิแคปก็ยังหวั่นๆอยู่นะครับให้น้ำน้อยๆ ต่อครึ่งควบลูกให้น้ำเกือบเต็มนะครับก็แฮนดิแคปก็ยังชี้ว่าแอสตันวิลล่าอาจจะ เก็บแต้มได้นะครับ เกมเยือนของอาร์เซนอลก็ต้องมาดูครับนัดแรกแบบนี้จะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะ ทำได้ครับให้ต่อที่อาร์เซนอลครับราคาครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกนะครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมด7คู่ค่ำคืนนี้นะครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ คู่แรกครับไบรตันกับแมนยูคู่นี้ขอรองที่แมนยูละกันนะครับราคาปอน้ำน้อยหน่อยแต่ก็กินหูได้นะครับ คู่2ก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้นะครับกับอิปสวิชทาวน์2ลูกครึ่งไม่น่าไกลครับแมนซิตี้นะครับ คู่3ก็เป็นทางด้านของสเปอร์กับเอเวอร์ตันก็ยังมองไปที่สเปอร์อยู่นะครับคู่4ฟูแล่มเลสเตอร์คู่นี้ขอเลือกเลสเตอร์นะครับเชียร์จิ้งจอกฤดูกาลนี้ละกันนะครับคริสตัล พาเลซเวสต์แฮมคู่นี้ก็ยังมองไปที่เจ้าบ้านนะครับน่าจะเหนือกว่า ซอมตันน็อตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้รองที่น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับน่าจะจบเสมอนะครับลุ้นหน่อยละกันนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับแอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอลก็ยังมองไปที่อาร์เซนอลนะครับน่าจะเฉือนชนะได้นะครับ ที่เหลือเนี่ยบอลเยอะนะครับวันนี้ครับวันเสาร์เปิดฤดูกาลกันหมดแล้วนะครับสำหรับลีกยุโรปนะครับเยอรมนีก็มีอีกเพียบครับ น่ารักน่าลุ้นอย่าง RB ไลป์ซิกเปิดต่อลูกครึ่งกับโบคุมนะครับน่าต่อทีเดียวนะครับดอร์ทมุนด์กับแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้ก็ยังน่าสนุกนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์เอซีมิลานปาม่าครับน่าสนใจทีเดียวกับ AC มิลานในราคาครึ่งควบลูกนะครับจัดสเต็ปกันได้นะครับอินเตอร์กับเลชเช่นะครับอินเตอร์ก็เปิดแพงไปนะครับ แล้วก็ทางด้านของบาซ่ากับบิลเบานะครับคู่นี้ราคาแปลกเลยครับบาซ่าเปิดกระโดดขาดมาที่ครึ่งควบลูกไหลไป1เม็ดเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านของลีกเอิงเนี่ยน่าจับตามองอย่างลิวนะครับกับอองเช่เปิดถึงลูกควบนะครับ วันนี้จัดสเต็ปกันได้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เหมือนเดิมครับ